สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเรียนธรรมะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าในคัมภีร์ ขุททกนิกายธรรมบทนะผมก็ได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้า ในรูปคาถาเป็นภาษาบาลี มาให้ทุกท่านสวดท่องกัน ทีนี้ ก็มีคำแปลให้ด้วยแปลคร่าวๆด้วยแล้วก็แปลทีละศัพท์ทีละศัพท์ให้ด้วย บอกองค์ธรรมต่างๆด้วยเพื่อเสริมความเข้าใจนะทุกท่านจะได้ไป ทบทวนไปพิจารณาดูให้เข้าใจเนื้อความแล้วก็จะได้ปฏิบัติตามนะครับ ในช่วงบ่ายก่อนที่จะได้เรียนเรื่องต่อไปเรื่อง ปัญจสตภิกขุวัตถุนะเรื่องภิกษุจำนวน500รูปเนี่ยนะครับก็จะได้ตอบปัญหาท่านที่เขียนถามมานะครับ วันนี้ ก็มีปัญหาเขียนมาถามจาก2ท่านด้วยกันนะก็ เจ้าประจำ1ท่านก็คือคุณหมอเอี้ยงนะครับแล้วก็ผู้ที่ถามมาทาง อินเทอร์เน็ตอีก1ท่านด้วยกันมี3คำถามด้วยกัน ท่านที่ถามมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ คำถามจากคุณหมอเอี้ยงนะครับ เรียนถามปัญหาต้นปีใหม่ มกราคม 2566 ครับ วลีที่ว่ามีตนส่งไปแล้วบาลีว่าอย่างไรครับแปลได้มากกว่าภาษาไทยหรือไม่ ส่งไปคือส่งไปไกลแค่ไหนครับ สำหรับการใช้ชีวิตโดยชอบก็อีกวลีหนึ่งที่เจริญมรรคตลอดชีวิต ถามว่าออโต้ของการใช้ชีวิตจะเกิดจุดนั้นได้ evaluate รวมๆจากอะไรได้บ้างครับถึงเรียกว่าอัตโนมัติได้ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงครับ คุณหมอเอียงก็ได้ถามถึงวลีหรือคำแปลที่เรา จะได้ยินกันบ่อยๆเวลาศึกษาธรรมะเนี่ยสองคำด้วยกันนะจริงๆก็ วลีหรือคำต่างๆก็มีเยอะกว่านี้แหละนะแต่คำสองคำนี้ ก็อาจจะได้ยินบ่อยหน่อยหรือว่าอาจจะ ตรงใจคุณหมอเอี้ยงก็เลยเขียนมาถามนะครับ มีวลีที่หนึ่งก็คือ คำว่ามีตนส่งไปแล้วบาลีว่าอย่างไรนะกับอีกคำหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตโดยชอบนะครับนะมีตนส่งไปแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีบาลีว่าปหิตโตนะปหิตะบวกกับอัตตาอัตโตนะมีตนส่งไปแล้วนะปหิตโตไม่ทราบเขียนถูกไหม นะ
โต
โต แปลว่าบุคคลผู้มีตนส่งไปแล้วมาจากคำว่าปหิตะ
ไปเนาะตอเนาะ
แปลว่าส่งไปแล้วบวกกับอัตโตโตคือตัวตนนะ ผู้มีตนส่งไปแล้ว นะครับ ปหิตโต นะ คำนี้ก็จะเจอบ่อยๆใน พระไตรปิฎกในสูตรต่างๆก็จะมีเยอะเหมือนกันนะปหิตโตมีตนส่งไปแล้วนะครับ มีบาลีว่าอย่างไรนี่ก็ตอบคำถามที่หนึ่งที่คุณหมอเอี้ยงถามมานะครับ
แต่แปลอย่างนี้ก็ยังไม่รู้
แปล ได้มากกว่าภาษาไทยหรือไม่คือภาษาไทยเรานี่ก็แปล ตามความเหมาะสมนะส่วนใหญ่ท่านก็แปลไว้อย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าแปลอย่างอื่น ได้อีกไหม ส่งไปคือส่งไปไกลแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ส่งไปไหน
ส่งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะปหิตะเนี่ยปหิตะ
อ่านแล้ว
ก็แปลว่าส่งไป หรือไปแล้วหรือว่าตั้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตั้งไว้อย่างถูกต้อง ตั้งไว้ในแง่มุมที่จะบ่ายหน้าหรือว่ามุ่งตรงไปตรงนั้นถ่ายเดียวไม่มีย้อนกลับมาอีกนะเหมือนกับเรา ตั้งหน้าจะไปตรงนี้แล้ว ไม่หวนกลับหรือว่าไม่หันกลับมาสู่ความเป็นอย่างเดิมอีกต่อไปแล้วก็เรียกว่าปหิตะนะก็เป็นลักษณะ การตั้งหน้าบ่ายหน้ามุ่งหน้า หรือว่า เจาะจงหน้าที่จะจ้องไปตรงนั้นแล้ว และเมื่อถึงตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าก็จะไม่กลับมาเป็นอย่างเดิมอีกต่อไปแล้วคล้ายๆทำใจแล้วว่าถ้าก้าวอีกก้าวหนึ่ง จึ้งหนึ่งอย่างนี้นะ เราจะไม่กลับมาเป็นอย่างเดิมอีกต่อไปแล้วไม่กลับมาเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องกับใครในวัฏฏะนี้อีกต่อไปแล้วอย่างเงี้ยคำเรียกว่าปหิตะ นะส่วนใหญ่ท่านก็นิยมแปลว่าส่งไปแล้วก็ พอได้อยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ตรงทีเดียวนะปหิตะตัวนี้เป็นลักษณะการตั้งใจหรือตั้งมุมมองเป็นลักษณะของความกล้าหาญบากบั่น กล้าที่จะออกจากชีวิตเดิมๆของตัวเองคอมฟอร์ตโซนหรือว่าความปลอดภัยความเป็นอยู่ความคุ้นเคยดั้งเดิมเนี่ยเพราะความคุ้นเคยกับความเป็นผู้เป็นคนเป็นหญิงเป็นชายความผูกพันกับคนนั้นคนนี้นี่เราก็เป็นอย่างนี้มานานนะทีนี้เราก็ตั้งใหม่ ตั้งว่าไม่เอาอย่างนี้แหละเราก็ตั้ง จะไปตรงนั้นนะถ้าเราไม่เข้าใจให้เรานึกถึงว่า เหมือนกับเราไม่เคยออกจากโซนของตัวเองไม่เคยออกจากประเทศแต่พวกเรานี่ อุปมานี้ใช้ไม่ค่อยได้เพราะว่าออกมาเยอะแล้ว <laughs> ให้นึกถึงว่าเราไม่เคยออกไปจากประเทศเราเลยนะ แต่ทีนี้ถ้าออกไปแล้วนี่ออกไปเลยนะเขาไม่ให้กลับเลยนะ อย่างนี้ไม่ให้กลับมาอีกแล้วญาติพี่น้องเราก็อยู่นี่เพียบเลย แมวสุนัขก็แหงนคอรอเพียบเลยถ้าคุณก้าวออกไปหนึ่งก้าวเนี่ยคุณจะไม่มีวันย้อนกลับมาเลยอย่างเงี้ยแต่เราก็จะก้าวไปอันนี้เรียกว่าปหิตะนะก็คือส่งไปหรือว่าดันไปผลักไป หรือจะบอกว่าตั้งแบบเต็มที่ที่จะไปอย่างเงี้ยทำนองนี้ปหิตะนะส่งไปแล้วก็แปลก็พอได้อยู่นะ คำว่าแปลพอได้หมายถึงว่าถ้าเราเข้าใจว่าส่งไปคือแบบนั้นนะส่งมันหมายถึงมีตัวส่งเงื่อนไขเหมือนถ้าพูดภาษาเราเหมือนมีแผนกดันไปดันว่า แล้วคนคนนั้นก็เรียกว่า ต้องการจะไปตรงนั้นอยู่แล้ว นะพยายามทำสิ่งต่างๆมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งก็มีการ หลายๆตัวดันคนนั้นไปนะดันไป
กุศลอกุศลได้ทั้งสองเหรอ
นะพวก ต้องดันพวกฝ่ายกุศลทั้งหมดจึงจะดันไปได้
กุศลฝ่ายเดียว
นะกุศลฝ่ายเดียวนะ
เป็นกุศลอย่างเดียว
เป็นกุศลอย่างเดียวที่ดันไปบุญบารมีต่างๆที่ทำมาทั้งหมดทั้งมวล ดันออกไป จนข้ามเขตนั้นไป ข้ามเขตในที่นี้ก็คือข้ามเขตโลกิยะไป
ข้ามโคตร
นะข้ามเขตโลกิยะ จะไปสู่เขตโลกุตระนะ โลกิยะโลกุตระมันก็ตามจิตเรานั่นแหละจิตมันรู้อะไรมันก็ตามนั้นนะจิตรู้อารมณ์เป็นกามก็เป็นกามาวจระใช่ไหม จิตรู้อารมณ์รูปาวจรก็รูปาวจระนะจิตรู้อารมณ์โลกก็เป็นโลกิยะไป จิตรู้อารมณ์นิพพานก็เป็นโลกุตระนะตรงที่จะผ่านนะก่อนจะผ่านตอนนี้อยู่โลกิยะอยู่นี่แหละแต่ว่าจุดที่จะผ่านไปก็เรียกว่ามีตัวส่งนะตัวส่งไปเนี่ยเรียกว่าปหิตะนะปหิตัตโตมีตนส่งไปแล้ว คำว่าตนในที่นี้ก็คือจิตรวมทั้งสภาวะต่างๆคุณธรรมทั้งหมดในจิตเนี่ยเป็นตัวส่งไปนะ ซึ่งคำนี้นะท่านก็จะใช้สำหรับ การปฏิบัติภาวนาชั้นสูงนะปฏิบัติสมถวิปัสสนาเจริญมากมาพอสมควรจนกระทั่ง พร้อมที่จะบรรลุหรือใกล้บรรลุเรียกว่ามีความเพียรเต็มที่ที่จะมุ่งไปนิพพานโดยถ่ายเดียวแล้วไม่กลับมาอีกแล้วไม่คิดจะ หวนกลับย้อนกลับแล้วถ้าสูงสุดก็คือ พวกโคตรภูนะก่อนจะถึงโคตรภูพวกนั้นนะก่อนหน้านั้นหน่อยหนึ่งนะเขาเรียกว่ามีตนส่งไปแล้วนะอย่างนี้ฉะนั้นเวลาพูดถึงปหิตัตโตหรือมีตนส่งไปแล้วอย่างนี้ โดยมากในบาลีท่านก็จะกล่าวถึงคุณธรรมของท่านที่ ออกไปอยู่ผู้เดียวหลีกออกจากหมู่ นะแล้วก็มีตนส่งไปแล้วไม่นานก็จะได้บรรลุธรรมนะคำพูดแบบนี้ก็จะมีบ่อยๆแต่ว่าจะมีคำเป็นแพทเทิร์นเวลาเรากล่าวถึง พระภิกษุที่ท่านมีบารมีพร้อมนะท่าน เป็นผู้เดียวหลีกออกจากหมู่แล้วก็จะมีคำต่างๆอยู่ประมาณ3คำที่ท่านไปฝึกปฏิบัติแล้วก็จะได้บรรลุก็คำหนึ่งก็คือคำว่าปหิตัตโตนั่นแหละอยู่สุดท้าย ถ้าเราอ่านในพระไตรปิฎกภาษาไทยส่วนใหญ่ท่านจะแปล บอกว่าภิกษุรูปนั้นเป็นผู้เดียวหลีกออกจากหมู่ไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วไม่นานก็ได้บรรลุเนี่ยคำจะเป็นประมาณนี้นะ คำว่าปหิตัตโตนี้จะอยู่หลังที่สุดนะจะมีคุณสมบัติของผู้ที่ เป็นผู้ผู้เดียวหลีกออกจากหมู่อยู่3อันนะอันที่หนึ่งก็คืออัปปมัตโตเป็นผู้ไม่ประมาท นะ สองก็คืออัตตปีเป็นผู้มีความเพียรเผากิเลส แล้วก็ปหิตัตโตมีตนส่งไปแล้วฉะนั้นมีตนส่งไปแล้วก็จะเป็นลักษณะของความเพียรที่มีคุณสมบัติหรือมีคุณธรรมอื่นๆมาประกอบเยอะเลย พอที่จะดันหรือส่งไป ส่งใครก็ส่งจิตไปส่งจิตไปให้เห็นนิพพานจากที่เคยคุ้นเคยอยู่กับโลกิยะไปรู้นิพพานนั่นแหละเนี่ยเรียกว่าปหิตัตโต ตัวก่อนที่จะเห็นนิพพานเนี่ยเขาเลยเรียกว่า ในทางพระสูตรเรียกว่าปหิตัตโตนะอันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งเดี๋ยวประโยคแบบนะ เขียนให้สักนิดหนึ่งเนาะ อันนี้คือลักษณะของพระที่ท่านพร้อมจะบรรลุนะไปรับกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าหรือไปขอฟังธรรมโดยย่อนะ แล้วก็ออกไปปฏิบัติก็จะมีคำอันนี้อยู่ ก็คือเป็นผู้ผู้เดียวหลีกออกจากหมู่เวลาเราอ่านในพระไตรปิฎกภาษาไทยก็จะเขียนจะแปลประมาณนี้นะอาจจะแปลต่างจากนี้บ้างนิดหน่อย บาลีก็คือเอโกวูปกัตโถ ต่อมาก็มีคุณสมบัติก็คืออัปปมัตโตเป็นผู้ไม่ประมาท อัปปมัตโต ตัวนี้คือ ตัวที่มีสติอยู่เสมอเป็นพื้นฐานแล้วก็อาตปี ตัวนี้คือประกอบมรรค ประกอบมรรคคือพวกทำโพธิปักขิยธรรมรวมธรรมะทั้งหมดนะเอาอาตปีเป็นตัว ที่จะฝึกแล้วก็ปหิตโตนี่คือคุณสมบัติต่างๆพร้อม นี่ คุณสมบัติต่างๆพร้อม นะครับปหิตโตมีตนส่งไปแล้ว หลังจากมีตนส่งไปแล้ว นะก็จะ มีคำบอกว่าบรรลุ ธรรมะชั้นสูงหรือว่าได้เข้าถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรต้องการปหิตโตจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไอ้ฝั่งนี้ก็คือฝั่งบรรลุธรรม อย่างนี้ทำตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ท่านจะมีคำสามคำแบบนี้นะในพระสูตรนะครับ อันนี้แสดงถึงคุณสมบัติของพระภิกษุที่ท่านไป ปฏิบัติ หลีกออกผู้เดียวหลีกออกจากหมู่หรือว่าบางพระสูตรที่ท่านไปขอฟังธรรมะโดยย่อจากพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีคำอันนี้อยู่นะครับนี่จะมีบ่อยนะแบบนี้นะถ้าไปค้นในบาลีเนี่ยใช้คำบาลีค้นเนี่ยจะเยอะไปหมดเลยนะครับใช้คำไทยค้นก็พอได้อยู่แต่ว่า บางทีบางเล่มบางสูตรท่านแปลไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้แบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งก็คือกล่าวถึงลำดับขั้นตอนของการ ปฏิบัติหรือว่าการที่จะฝึกจนกระทั่งดำรงอยู่ในอรหัตผลเขาเรียกว่า การฝึกหรือว่าการทำนะที่จะทำให้ ถึงความเป็น อรหัตผลหรือเป็นพระอรหันต์ได้ตั้งอยู่ในอรหัตผลเนี่ย มี 12 ขั้นตอนด้วยกันนะเขาเรียกว่าอัญญาราธนาก็คือ กระบวนการหรือว่าลำดับขั้นตอนที่จะทำให้ตั้งอยู่ในอรหัตผลนะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่มีศรัทธาเป็นต้น
ภาษาไทยใช่ไหมคะ
ที่ ฮะ
อาจารย์จะพูดภาษาไทยใช่ไหม12เนี่ย
12ใช่จะ
จะพูดภาษาไทยไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียนบาลี
12เรียงลำดับ นะจะมีอันที่12ก็คือปหิตัตโตนี่แหละ
อ่า
ก็คือ ปหิตัตโตเนี่ยก็จะเป็นลำดับที่12ลำดับที่1ก็คือมีศรัทธาก่อน มีศรัทธานะ ลำดับที่2ก็ เข้าไปหา ลำดับที่3ก็เข้าไปนั่งใกล้
จำได้ละ
นะลำดับที่3ก็
เงียโซ
เงี่ยโสตลงสดับ ลำดับที่4อ้าว1ศรัทธา2เข้าไปหา3เข้าไปนั่งใกล้4เงี่ยโสตลงสดับนะ5ก็ ฟังธรรมฟังพระสัทธรรม6ก็คือทรงจำธรรมะไว้7พิจารณาเนื้อความแห่งธรรม8ก็คือเข้าใจ เนื้อหาของหลักธรรมจนมีความชัดเจนตรงกับความเป็นจริง9ก็คือเกิดฉันทะ10อุตสาหะนะ9เกิดฉันทะ คือกัตตุกัมยตาฉันทะต้องการจะทำให้เห็นธรรมะนั้นจริงๆนะ เรียกว่าแน่นอนแต่เดิมพิจารณาแล้วเข้าใจระดับหนึ่งแล้วแต่มันยังไม่แน่นอนต้องการเห็นแบบแน่นอนก็มีฉันทะ มีอุตสาหะเนี่ยลำดับที่10 11ก็ การพิจารณาด้วยปัญญา อย่างชัดเจนเข้าใจทั้งหมดแล้วก็ลำดับที่12นั่นแหละก็คือมีตนส่งไปแล้ว นะ ก็คือ มี ความเพียรที่ตั้งไว้เป็นหลักนะเป็นหลักที่จะ ไปอีกฟากหนึ่งไม่อยู่ฟากนี้แล้วนะครับอันนี้ก็คือ ลำดับขั้นตอนที่จะทำให้ตั้งอยู่ในอรหัตผลเพราะว่าการจะเป็นพระอรหันต์ตั้งอยู่ในอรหัตผลนั้น ไม่ใช่จะกระโดดข้ามไป เหมือนกบท่านว่าอย่างนั้นนะต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะจะเริ่มต้นด้วยศรัทธาก่อนนะอย่างนี้ทำตรงนี้อันนี้คือ ถ้าแบบ พูดแบบภาษาไทยนะบาลีเขาก็จะมีคำของเขานะ มีหนึ่งคือศรัทธา สองคือ อุปสัง กัมมนะ นะก็คือการเข้าไปหา 3ก็คือปริยุปาสนาการเข้าไป นั่งใกล้ 4ก็คือโสตาวทานังเงี่ยโสตลงสดับธรรม 5ธรรมัสสวนังการฟังธรรม 6ธรรมธารณาการทรงจำธรรม 7อัตถุปปริขาการพิจารณาเนื้อความแห่งธรรม 8ธรรมนิชฌานขันติ ก็คือ ความเข้าใจธรรมจนกระทั่งเห็นชัดว่าธรรมะกับสิ่งที่ฟังมันเหมือนกันมันเป็นอันเดียวกัน นะ8แล้ว9ก็คือฉันโดฉันทะมีฉันทะ นะ10อุตสาโหมีอุตสาหะมีวิริยะฝึกปฏิบัติ11ตุลนาคือมีปัญญาพิจารณานะ12ก็คือปทานะหรือประธานคือการตั้งความเพียรที่ตรงไปนิพพานสถานเดียวหรือมีตนส่งไปแล้วนั่นแหละปหิตัตโตนี่อย่างนี้นะครับทำนองนี้ ถ้าไปอ่านก็จะเจอแบบนี้บ่อยๆนะ
หัวข้อนี้จะเรียกว่าอะไรนะคะ
อัญญาราธนา
อัญญารา
การ ตั้งอยู่หรือลำดับขั้นตอน ที่จะทำให้ตั้งอยู่ในอรหัตผล อัญญาก็คืออรหัตผล การตั้งอยู่ในอรหัตผล ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งคือศรัทธาก่อนเลย ศรัทธา แล้วเข้าไปหาก็เขียนเอาเองบ้างเนาะ เขียนได้ไหม
ได้ค่ะ
จนถึง12นะ12นี้ประธานัง ประธานก็คือเป็นชื่อของวิริยะตัวหนึ่งแต่เป็นวิริยะที่สมบูรณ์แบบ อยู่ในมรรคนะไปรวมกับเพื่อนเขามันสมบูรณ์ ซึ่งคำนี้ประธานะตัวนี้ก็เวลาบาลีท่านเขียนนั่นก็ใช้คำว่าปหิตโตนั่นแหละ เวลาเขียน ปหิตโต เวลาเราอ่านในหนังสือเนี่ย บุคคลเมื่อมีศรัทธาก็เข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ไล่ไปเรื่อยๆนะจะถึงคำนี้ มีตนส่งไปแล้วแล้วก็ได้เห็นแจ้งบรมอริยสัจ อย่างนี้นะครับจะอยู่ลำดับที่12อันนี้คือ กระบวนการหรือว่าวิธีการที่จะทำให้ดำรงอยู่ในอรหัตผลอัญญาคืออรหัตผล นะครับอย่างนี้ เห็นไหมปหิตโตเนี่ย จะก่อนบรรลุเนี่ยตรงนี้ก็คือบรรลุเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าพูดคนละกระบวนเฉยๆ นะ
อ๋อปะหิตัดโตไม่ใช่ปะหิ
อันนี้ ปหิตโต ปหิตโตปหิตะเนี่ยปหิตะ
ตัวไอ้จุดอยู่ทั้งอยู่ที่ตออันที่สอง
ปหิตะแปลว่า
ตะโต
ส่งไปแล้วที่เขานิยมแปลว่าส่งไปแล้วเป็นชื่อของความเพียรนะเป็นชื่อของวิริยะแต่ว่ามันเป็นวิริยะที่สมบูรณ์มีเพื่อนๆมาเต็มแล้ว
อะโตอะตะโต โอเค ปะหิตะอะโต
ไม่ใช่วิริยะแบบอาตปี มันเป็นคนละตัวกัน
อืมคนละอันนะ
มันก็เป็นเพื่อนๆกันนั่นแหละมันก็ แล้วแต่เขาจะเน้นตรงไหน
ปะหิ
นะครับอย่างนี้
ปะโต ปะหิตะ
แต่เขาพวกนี้เขาอยู่ฝั่งโลกิยะหมดนะฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งโลกิยะหมดยังไม่ได้บรรลุ นะก็คือยอดแล้วก่อนจะบรรลุแล้วนะ
แล้วก็ไปในหลวงพ่อชม
อันนี้ ทำนองนี้นะครับ ก็ใช้คำหลากหลายไงกันอันนี้เป็นเรื่องของการใช้คำนะครับ นี่คุณหมอเอี้ยงได้ถามอย่างที่หนึ่งนะ ทีนี้เมื่อได้คำพวกนี้แล้วท่านสามารถที่จะไปค้นอ่านในพระสูตรต่างๆก็ได้เข้าใจแง่มุมอื่นๆถ้าพูดไปทั้งหมดก็จะเยอะไปใช่ไหม ถ้าได้คำตรงนี้เรียบร้อยเนี่ยได้วลีที่ว่ามีตนส่งไปแล้ว บาลีว่าอย่างไรครับเนี่ยบาลีว่าปหิตัตโตแค่นี้
อัญญาระโต
ก็โอเคแล้ว นะครับ ส่งไปได้ไกลแค่ไหนครับก็ไปได้นิพพานไง นะส่งไปในที่ที่ควรจะไปนั่นแหละ ไปนิพพาน นะเพราะว่าถ้าไม่ไปนิพพานมันก็เหมือนไม่ได้ไปนะถ้าไม่ไปนิพพานมันก็วัฏฏะสงสารก็วนเวียนก็เหมือนไม่ได้ไปนะครับ นี่ก็ คำที่หนึ่งนะครับที่ท่านถามก็เลยยกตัวอย่างที่เจอมากในพระสุตตันตปิฎกนะก็มีสองแบบนี่แหละก็คือแบบที่พระท่านออกไปปฏิบัติ เป็นผู้ผู้เดียวหลีกออกจากหมู่ ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปแล้ว
ต้อง search ว่าอะไรอาจารย์อัญญารัต
ก็เสิร์ชคำว่านี่แหละ
อัญญารัตนา
มีตนส่งไปแล้วนี่แหละ
อ๋ออันนี้เลยเนาะ เพราะอัญญารัตนาไม่มี
มันก็เป็นบาลีไงต้อง search เป็นบาลี
ไม่นั่นแหละค่ะมันกลายเป็น
ถ้าเป็นคำไทยส่วนใหญ่น่าจะแปลว่าอะไรการดำรงอยู่ในอรหันตผล นะน่าจะแปลว่าอย่างนั้นแต่ว่าคำแปลมันยักเยื้องได้ไงคำแปลมันหลากหลายแล้วแต่ฉบับที่ท่านแปล ส่วนใหญ่จะแปลว่าการดำรงอยู่ในอรหัตผล อัญญาก็คืออรหัตผล นะครับ อีกคำหนึ่งการใช้ชีวิตโดยชอบนะครับการใช้ชีวิตโดยชอบโดยสัมมานะครับ นี่ก็มีวลี ที่เกี่ยวกับการเจริญมรรคอะไรต่างๆเนี่ย คำว่าโดยชอบโดยชอบนี่ก็คือคำว่าสัมมานั่นแหละ
อืม
นะครับก็แล้วแต่เราจะเอามาใช้ กับคำว่าอะไร นะทีนี้ในฉบับแปลมันก็มีหลากหลายเวลาท่านแปลเนี่ยส่วนใหญ่สัมมาท่านจะแปลว่าโดยชอบนะ มีชีวิตโดยชอบดำรงชีวิตโดยชอบ อาชีวะชอบหรืออะไรชอบชอบเนี่ยนะ ก็มาจากคำว่าสัมมา สัมมาเนี่ยความหมายของเขาก็คือสามารถที่จะทำให้ มีนิพพานเป็นอารมณ์ ทำให้ละกิเลส ทำให้ทุกข์ไม่เกิดได้หลักๆก็จะมีอยู่3อันอย่างเงี้ยความว่าสัมมานะสัมมาก็คือมันทำให้มีนิพพานเป็นอารมณ์ได้ นะ ใช้ชีวิตโดยสัมมาก็คือใช้ชีวิตในแบบที่ วันหนึ่งจะมีนิพพานเป็นอารมณ์ จะทำให้ละกิเลสได้ จะทำให้ทุกข์ไม่มีทุกข์ไม่เกิดได้ก็เรียกว่าโดยชอบเหมือนสัมมาทิฏฐิก็เหมือนกันก็เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นถูกต้องก็คือเห็นนิพพาน เห็นแล้วมันหมดกิเลสแล้วทุกข์ไม่เกิดทุกข์ไม่มีอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอย่างถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิในโสดาปัตติมรรคก็คือเห็นนิพพาน ทำให้ละอะไรก็ว่าไป ทำให้ทุกข์ไหนไม่เกิดทุกข์ในอบายไม่เกิดก็คือมันก็จะแบบเดียวแบบนี้อธิบายได้แบบนี้หมดนะคำว่าสัมมานะหลักๆก็จะมี3ประเด็น อันที่1คือเห็นนิพพาน อันที่2ก็คือละกิเลสอันที่3ก็คือทุกข์มันไม่มีทุกข์ไม่เกิด อันไหนไม่เกิดไม่เกิดขนาดไหนก็ว่ากันไปอย่างนี้นะครับนะ สัมมาเนี่ยความหมายคือแบบนี้ นะครับสัมมาโดยชอบอย่างนี้นะ ฉะนั้นถ้าพูดถึงการใช้ชีวิตโดยชอบก็คือดำเนินชีวิตตามอริยมรรคมีองค์8นี่ก็ ทั้ง8ก็เลยเป็นสัมมาหมดเลยสัมมามรรคสัมมาชีวิตอะไรก็ว่าไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หมดเลยนะครับอย่างนี้ แต่ว่าถ้าใช้เป็นพื้นๆเนี่ยการใช้ชีวิตโดยชอบที่ท่านถามเนี่ยบางทีท่านก็เอามาใช้เป็น คำพื้นๆก็มีแต่คำพื้นๆของท่านบางทีก็ เมื่อความหมายลึกลงไปมันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะก็คือมีชีวิตโดยชอบเนี่ยท่านก็จะใช้อันนี้เอาแบบพื้นๆนะถ้าเอาแบบสูงๆเมื่อกี้ก็คือ ถ้ามีคำว่าสัมมาก็คือชอบหมดแหละถูกหมดนะเพียงแต่จะเอาคำอะไรข้างหลังมาใส่เข้าไปนะ ชอบเนี่ยคือคำว่าชอบให้เรานึกถึงมรรคแปดไว้ก่อนนะ มีนิพพานเป็นอารมณ์ กิเลสไม่เกิด ทุกข์ไม่เกิดเนี่ยจำอย่างนี้ไว้ก่อนเห็นชอบนะสัมมาทัศนะอะไรอะไรชอบเนี่ยให้นึกถึงประเด็นพวกนี้ไว้ก่อนถ้านึกถึงประเด็นตรงนี้ได้เราก็ค่อยมาค้นอีกทีว่าเอ๊ะมันยังไงนะครับ ทีนี้ คำที่ท่านใช้เป็นแบบพื้นๆก็มีเหมือนกันการดำเนินชีวิตโดยชอบเนี่ยนะท่านจะใช้มีคำหนึ่งที่เขานิยมพูดเป็น หัวใจเศรษฐีนะอุอากัสสะนะ หัวใจเศรษฐีนะเพราะว่ายุคหลังๆมีคนอยากเป็นเศรษฐีเยอะ คนอยากเป็นพระอริยะน้อยลง อยากเป็นเศรษฐีอุอากัสสะ ไอ้คำหลังเนี่ยก็คือบางทีก็จะแปลว่าแบบที่คุณหมอเอี้ยงถามวลีนี้มาแหละแต่คำว่าชีวิตชอบเนี่ยจริงๆตัวหลักสูงสุดก็คือเรื่องของมรรคนะดำเนินชีวิตในมรรคแปดนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ก็มีด้วย อุอากสะ ไอ้คำข้างหน้าคงไม่ต้องอธิบายนะ คงรู้กันหมดแล้ว ท่านไหนไม่รู้ก็ หาทั่วไปนะอุอานะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไป
กะสะอันนี้วลีเนี้ย
กุกะกุหรือกะ
มีชื่อ อุอากะกะเลยนะกะกัลยาณมิตรตานะ ไอ้สาคำนี้ ก็คือมีชีวิตโดยชอบ เขาก็แปลว่ามีชีวิตชอบอะไรได้ มีชีวิตเหมาะสมมีชีวิตชอบได้มาจากคำว่าสมะชีวิตา สมะชีวิตาสมะนี่แปลว่าเหมาะสมแปลว่าชอบก็ได้ถูกต้องก็ได้ชีวิตตาคือมีชีวิตมีชีวิตโดยชอบมีชีวิตเหมาะสม มีชีวิตถูกต้องนะอย่างนี้ทำนองนี้ ถ้าเอามาใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตพื้นๆธรรมดาทั่วไปอันนี้ก็คือใช้ชีวิตให้พอดีให้เหมาะสม ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็เช่นว่า ได้มาเท่าไหร่ก็ใช้น้อยกว่าที่ได้ นะ ไม่ใช่ได้มาเท่าไหร่ใช้เท่านั้น ได้มาเท่าไหร่ใช้มากกว่านั้นไม่ใช่หมายถึงได้มาเท่าไหร่ก็ใช้น้อยกว่าที่ได้มานะก็คือใช้เงินใช้ชีวิตตาม เหมาะสมอันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์นะ แต่ถ้าเป็นสมชีวิตตาที่สมบูรณ์ที่สุดการดำเนินชีวิตที่ดีที่สมบูรณ์ที่สุดในแบบนี้นะ ตัวสมชีวิตตาตัวนี้ก็คือ ดำเนินชีวิตให้เหมาะสม กับการที่จะเป็นพระอริยะ เช่นว่า คนที่เป็นปุถุชนก็ดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับการที่จะเป็นโสดาบัน คนเป็นโสดาบันก็ดำเนินชีวิตให้เหมาะสม ที่จะเป็นสกทาคามี สกทาคามีดำเนินชีวิตให้เหมาะสมที่จะเป็นอนาคามี อนาคามีก็ดำเนินชีวิตให้เหมาะสม ที่จะเป็นอรหันต์นะอย่างนี้พอเข้าใจไหมเขาเรียกว่า มีชีวิตแบบถูกต้อง อันนี้เห็นไหม ใช้ได้ทั้งระดับพื้นๆแต่ส่วนใหญ่ที่เรานิยมได้ยินกันส่วนใหญ่จะเห็นแบบพื้นๆนะ แต่ว่าระดับสูงจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ นะถ้าเป็นตามคำสอนนี่ท่านจะเน้นระดับสูงซะมากกว่านะครับนะก็คือถูกต้องหรือชอบเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของการดำเนินชีวิตตามแบบอริยมรรคนั่นเอง แม้แต่คำคำนี้ที่เป็นอยู่ในหัวใจเศรษฐีเนี่ยสมชีวิตาเนี่ย ก็อธิบายระดับสูงได้เหมือนกันนะมีหลายสูตรที่อธิบายแบบนี้ก็คือ เป็นตัวที่เรียกว่า ดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับการที่จะเป็นอริยะเจ้าอย่างนี้นะครับ สองคำนะ วลีที่ว่ามีตนส่งไปแล้วการใช้ชีวิตโดยชอบนะอย่างนี้นะครับนะ รวมๆจากอะไรได้บ้างครับถึงเรียกว่าอัตโนมัตินะสำหรับการใช้ชีวิตโดยชอบก็อีกวลีหนึ่งที่เจริญมรรคตลอดชีวิตถามว่าออโต้ของการใช้ชีวิตจะเกิดจุดนั้นได้ evaluate รวมๆจากอะไรได้บ้างครับถึงเรียกว่าอัตโนมัติได้กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงครับนะ พวกถ้าจะเอาระดับสูงไม่ว่าจะเป็นมีตนส่งไปแล้วก็ดีการใช้ชีวิตโดยชอบก็ดีนะพวกนี้ ถ้าจะเป็นระดับสูงขนาดนี้ก็ต้องอาศัยมาจากพวกข้างล่างๆนะอย่างปหิตโตเนี่ย ก็อาศัยมาจากพวกล่างๆนะครับพวกล่างๆถ้าเป็นแบบ เป็นผู้เดียวหลีกออกจากหมู่ก็แสดงว่ามีความพร้อมอื่นๆหมดเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ทำตรงนี้ให้เต็มที่นะ ถ้าพูดในแบบ ที่ ความดำรงอยู่ในอรหัตผลก็เริ่มตั้งแต่ศรัทธาไล่มาเรื่อยนะอันนี้ก็คือที่จะ มีสิ่งต่างๆสมบูรณ์หรือว่ามาจากอะไรก็คือมาจากพื้นฐานทั้งหลายนั่นแหละ พวก การดำเนินชีวิตโดยชอบสัมมาตามแบบมรรคก็ดีอะไรก็ดีก็อาศัยพวกพื้นฐานต่างๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คุณหมอเอียงได้ถามวันนี้นะครับ